สวัสดีครับทุกท่านทุกคน อยู่กับช่องน้องลักกี้สาวน้อยแสนซน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังนอนดึกทุกท่านทุกคนเลย วันนี้นำเพื่อนผู้ชมมาพบกับความมืด อ้าว ไม่ใช่นะครับ <laughs> ท่านผู้ชมมาพบกับบ้านของพี่โพธิ์ทองครับ พี่โพธิ์ทองทำไมมืดแท้ บ้านพี่โพธิ์ทองนะครับ บ้านพี่โพธิ์ทองนี่ชอบมืดๆนะครับ อยู่มืดๆแบบนี้นะครับ จะนอนนะครับ แต่ถ้าสว่างไม่นอนเลยนะครับ ตอนนี้พี่โพธิ์ทองของเราก็มาอยู่บ้านพักตากอากาศ บ้านเช่าเข้าซื้อว่าอย่างนั้นนะครับ ไหนท่านผู้ช่วยขอแสงสว่างหน่อย ผู้ช่วยอยู่ไหนแสงสว่าง ขอแสงสว่างจากสวรรค์หน่อยสิ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ นี่ แสงสว่างจากสวรรค์มาแล้ว แสงสว่างค่อนข้างจะรุนแรงเลย สวัสดี FC ทุกท่าน นอนดึกทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับพี่โพธิ์ทองนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวพี่โพธิ์ทองนะครับ รายละเอียดพี่โพธิ์ทองให้ฟัง พี่โพธิ์ทองนะครับ ชื่อโพธิ์ทองนะครับ เดิมเป็นช้างอยู่ที่อำเภออุ้มผางนะครับ จังหวัดตากนะครับ โดนซื้อมาเมื่อปี พ.ศ. 2550 นะครับ มาซื้อมาไว้ที่บ้านตากลางนะครับ ชื่อเก่าชื่อโพน้อยนะครับ อายุตอนนี้ 33 ปีแล้วนะครับ 33 ปี พี่โพธิ์ทองก็อยู่ได้บ้านตากลางได้ประมาณสัก 1 ปีกว่าๆนะครับ ก็โดนขายทอดต่อไปที่อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หัวหิน อำเภอหัวหินนะครับผม ตอนนี้พี่โพธิ์ทองอายุ 33 ปีนะ เกิด พ.ศ. 2533 วันเกิดก็คือวันที่ 10 มกรา 2533 นั่นเองนะครับผม รวมสิริอายุ 33 ปีนะครับ 33 ปีนะครับ FC ทุกท่านครับผม พี่โพธิ์ทองก็โดนขายทอดไปที่อยู่ที่หัวหินนะครับ อยู่ที่หัวหิน ประมาณ 17-18 ปีนะครับ ทำงานอยู่ที่ปางช้างนะครับ ก็งายาวประมาณ 1 เมตร 40 เซนนะครับ ครับ เกิดช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ พี่โพธิ์ทองก็เลยโดนโควิดกินงา อุ๊ย ไม่ใช่ <laughs> นะครับ เจ้าของปางก็ได้ทำการตัดงานะครับ ตัดงาพี่โพธิ์ทอง เพื่อนำงาไปขายนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ขายเพื่อนำเงินมาเลี้ยงน้องช้างที่อยู่ในปางนะครับ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ค่าอาหารค่าอะไรนะครับ ทีนี้ก็พี่โพธิ์ทองก็เลย พอหมดแล้วปีหนึ่งนะครับ ยังไม่ไหวอีกนะครับ เจ้าของปางก็เลยเอาช้างเชือกนี้ไปจำนำไว้นะครับ ขายฝากนะครับ หรือเรียกว่าขายฝากกับพี่คนหนึ่งนะครับ ที่เขาค่อนข้างที่จะรักช้างนะครับ ในระยะเวลาขายฝากประมาณสัก 3 ปี นะครับ3 ปี 4 ปีทำให้ดอกมันขึ้นสูงนะครับ จนกระทั่งค่าตัวพี่โพธิ์ทองนะครับ อยู่ที่ประมาณ3,800,000 บาท นะครับ3,800,000 บาทเลยนะครับ ผมทั้งรวมทั้งดอกทั้งต้น นะครับ ก็สุดท้ายก็รู้จักกับพี่คนนี้นานนะครับค่อนข้างนานประมาณสัก 7-8 ปี นะครับเจ้าของพี่โพธิ์ทองนะครับ ก็เลยนะครับ อยากจะขายพี่โพธิ์ทองให้กับคนอื่นนะครับ ที่ เขา รักน้องช้างนะครับ เพราะว่าพี่แกรักจริง แต่ไม่มีความสามารถในการดูแลเลยนะครับ ส่วนมากก็จะจ้างควานคนสุรินทร์ไปดูแลเฉยๆ นะครับ ทีนี้ก็ตกมันนานนะครับ5 เดือน 4 เดือน 5 เดือน สุดท้ายพี่โพธิ์ทองก็เลย นะครับ เจ้าของก็เลยอยากจะขายนะครับ ก็เลยให้ควานตั้มช่วยขาย นะครับจานตั้มก็ช่วยขายไม่มีใครซื้อนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์โควิด แล้วก็งาพี่โพธิ์ทองค่อนข้างสั้นไม่เหมือนงายาวเหมือนแต่ก่อนหมดราศีไปแล้ว นะครับ ทีนี้ก็เลยนะครับ คุยกันไปกันมา ให้ควานตั้มนะครับ หาเงินมาจ่ายในราคา1 ล้านคะแนน นะครับ แล้วค่อยผ่อนนะครับ กี่ปีก็ไม่เป็นไร มีเยอะให้เยอะมีน้อยให้น้อยนะครับควานตั้มก็ไม่ได้รับปากนะครับ เพราะไม่มีเงิน นะครับ หาเงินก็ไม่ได้นะครับ ก็ปล่อยไปประมาณ 2-3 เดือนนะครับ สุดท้ายก็ คุณพี่ก็ใจอ่อนนะครับ อยากให้ช้างเชือกนี้มาอยู่กับควานตั้มโดยตรง นะครับ เพราะว่าควานตั้มเห็นว่าควานตั้มเป็นคนรักช้างก็เลยอยากให้มาอยู่กับผม นะครับ ผมก็เลยสรรสร้างหาคะแนนนะครับ รวบรวมคะแนนทั้งบ้านเล็กบ้านใหญ่บ้านน้อยโอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ มีน้อยมีอะไรนะครับ <laughs> บ้านเล็กบ้านน้อยคือบ้านพ่อตาบ้านแม่ยาย บ้านพ่อแม่ตัวเองนะครับ ได้ทั้งหมดรวบรวมนะครับ ขายนู่นขายนี่ได้ประมาณสัก600,000นะครับ ก็เลยไปดาวพี่โพธิ์ทองมานะครับ เจ้าของก็เลยตีราคาในราคาสัก2 ล้านคะแนนนะครับ2 ล้านคะแนน ตอนนี้พี่โพธิ์ทองนี่ควานตั้มน่าจะได้6 1เป็น6 2 18 6 3 24น่าจะได้ ขาครึ่ง <laughs> น่าจะได้1ขาครึ่งแล้วนะครับ4ขาเนี่ย4ขาต้องขาเท่าไหร่ ขาละ500,000ใช่ครับควานตั้มได้ขาหนึ่งแล้วได้ขาหนึ่งแล้ว ก็ยังติดหนี้อยู่1,600,000 1,400,000นะครับ ตอนนี้ยังเป็นหนี้พี่โพธิ์ทอง1,400,000คะแนนนะครับเจ้าของบอกว่าก็ถ้ามีเยอะให้เยอะมีน้อยให้น้อย ไม่มีก็ต้องมีนะครับเจ้าของว่าอย่างนั้น ควานตั้มก็เลยพามาอยู่ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ วันที่26นี้เข้า2 เดือนนะครับ มาอยู่กับผมก็2 เดือนแล้วนะครับ ก็มาสู้ด้วยกันนะครับ ต่อสู้ด้วยกันนะครับ ก็อยากจะ หาคะแนนช่วยๆพี่โพธิ์ทองนะครับไถ่เนื้อไถ่ตัวมาเป็นช้างเมืองสุรินทร์ทุกทีนะครับ อยากไม่อยาก เอ้าไฟดับ ไฟดับซะแล้วนะฮะ เอาทำการเปลี่ยนหัวแบตด่วนสักครู่ครับ อ้าวนะครับ ทีหลังฝ่ายเทคนิคก็เตรียมพร้อมบ้างนะฝ่ายเทคนิคนะ ใครคือฝ่ายเทคนิคบอกตัวเอง <laughs> บอกตัวเองนะครับอ้าวไฟมา อ้าวไฟมาแล้วนะครับ ก็ยังติดหนี้อยู่นะครับ1,400,000คะแนนนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ควานตั้มกับ1 2เกือบ2 เดือนละ นะครับ ก็ สู้ด้วยกันต่อไปครับพี่โพธิ์ทอง ถ้าบุญวาสนาเรามี เราคงได้สู้ต่อไปนะครับควานตั้มก็เคยเลี้ยงตั้งแต่พี่โพธิ์ทองเล็กก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาอยู่ด้วยกัน นะครับ เมื่อบุญวาสนาถึงกันแล้วก็จะสู้ ให้ถึงที่สุดเนาะนะครับ ก็วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมพี่โพธิ์ทองแล้วก็ประวัติสั้น ๆนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับควานตั้มนะครับ ก็มาฝึกขี่ฝึกแห่นะครับ แต่พี่โพธิ์ทองเป็นช้างที่เก่งนะครับ ผ่านการใช้งานโดยการแห่งานขนพลุนักท่องเที่ยวอะไรได้หมด นะครับ ผมตอนนี้ก็ งาก็เริ่มออกมาแล้ว แต่ก่อนตัดจำเลยนะครับ ประมาณ 45 เซนปลายงวง ตอนนี้ออกจากปลายงวงมา 75 เซนแล้วนะครับ ก็ถือว่ายาวเร็วนะครับ 75 เซนก็ อีก 4-5 ปีนะครับ คงจะงาคงจะยาวเท่าเดิมนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ วันนี้พี่บัวทองก็ ยังไม่มีบ้านอยู่นะครับ มาอาศัยอยู่กับบ้านญาตินะครับบ้านญาติที่เขาสร้างไว้แล้วก็ ไปอยู่ที่ ทำงานนะครับ ไปทำงานนะครับ ผมก็เลยมาขออาศัยพักก่อน เนื่องจากพี่บัวทองเป็นช้างที่อยู่คนเดียว นะครับ อยู่เป็นช้างอยู่ในปางคนเดียว เป็นช้างพลายเชือกเดียว แล้วก็ไม่ค่อยได้สุงสิงกับเพื่อนเท่าไหร่ ทีนี้ก็ถ้าอยู่กับกลุ่มฝูงกลุ่มเพื่อนแล้วก็จะไม่นอน นะครับ จะไม่ค่อยนอนก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็มีแผนการออกพรรษาจะสร้างบ้านให้พี่บัวทองอยู่นะครับ ก็จะเป็นคอกวัวควานตั้มหรือคอกวัวขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปอยู่ตรงคอกวัวแล้วก็ทำบ้านเพื่อไว้นอนเฝ้าพี่บัวทองเล็กๆนะครับ ที่อยู่กับพี่บัวทองนะครับ ก็อาจจะไม่ได้อยู่กับ เด็กๆนะครับ เพราะว่าเด็กๆก็พี่บัวทองค่อนข้างกลัวค่อนข้างสันโดษนะครับ ไม่นอน นะครับ มาอยู่ตรงนี้เขานอนหลับฝันดีเหลือเกินนะ <laughs> นอนหลับฝันดีเหลือเกินอ๋อคุยกันมาตั้งนาน ยังไม่ได้พี่บัวทองทักทายเลย พี่บัวทองสวัสดี FC ก่อนลูกครับก่อนเร็วครับสวยๆครับก่อนครับก่อนพี่บัวทองครับสวยๆบนสูงครับเร็ว ครับก่อนครับสวยๆก่อนเร็ว ครับก่อนเสียงเร็ว ครับก่อนเสียง โอ้ยครับเสียงดังเลยครับผม ครับนะครับผม พี่บัวทองเสียงครับแล้วนะครับ ขับไปด้วยขี่ไปด้วยสิ <laughs> นะครับตอนยาวนะครับผม ยังไงก็ มากินหญ้ามาโยนหญ้าอันนี้คือหญ้าตอนกลางคืนนะครับหญ้าตอนกลางคืนของพี่บัวทอง นะครับผม นะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นติดบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็น อยู่ข้างหลังบ้านเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของพี่ใบทองนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ผมไม่ได้อยู่ระยะห่าง เท่าไหร่นะครับ ผม ก็ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับ รักพี่โพธิ์ทองชอบพี่โพธิ์ทองก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องลักกี้พี่โดโด้ด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็พาพี่โพธิ์ทองมาบอกฝันดีทุกท่านทุกคนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ เอาพี่โพธิ์ทองลาหน่อยเร็วครับก่อนเร็วครับก่อน ครับก่อนเร็ว ครับสวยๆ ครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ